เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะมาไหว้พระองค์ใหญ่นะที่วัดหงษ์ นะซึ่งวัดหงษ์นี้ก็อยู่ที่ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะ วันนี้หลวงพี่ก็ได้มากล่าวถึง พระประวัติของพระอุทายีเถระ นะแล้วก็คำสอนของหลวงปู่ฝั้น นะซึ่งพระอุทายีเถระนั้นเนี่ยนะประวัติของท่านนั้นเนี่ยไม่มีปรากฏนะก็มี ประวัติความเป็นมานั้นเนี่ย ก็มามีปรากฏตอนที่ พระศาสดาประทับอยู่ที่ โคสิตารามในนครโกสัมพี นะแล้วในครานั้นเนี่ยพระอุทายี เถระเนี่ยก็ได้แสดงธรรมนะแล้วพระอานนท์ก็มา กราบทูลกับ พระพุทธองค์ว่าพระอุทายีนั้นเนี่ยแสดงธรรมได้ดีมากเลยนะ พุทธองค์ก็เลยทรงตรัสว่า ผู้ที่จะแสดงธรรม ได้ดีนั้นเนี่ยพึงจะต้องมี คุณสมบัติที่สำคัญก็คือ แสดงธรรมโดยลำดับไม่นะตามขั้นตอนแล้วการแสดงธรรมนั้นก็คือให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยเข้าใจได้โดยง่าย นะ แล้วก็มีจิตที่เมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง แล้วก็ไม่ได้หวังลาภสักการะ แล้วก็ไม่แสดงธรรมให้ไป กระทบตนหรือกระทบผู้อื่น นะเพราะนั้นพระอุทายีนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของ พระสาวกในเรื่องของการแสดงธรรม นะส่วนคำสอนของหลวงปู่ฝั้นอาจารโลนะท่านก็สอนในเรื่องของ จิตที่สงบนั้นเนี่ยพึงจะต้องเป็นจิตที่มีความ เย็นอกเย็นใจนะถ้าจิตที่มีความเย็นสงบนั่นแหละนะเป็นความสุขแล้วนะถ้าแบบว่าจิตร้อนรุ่มนะอันนี้ก็เป็นความทุกข์ นะหลวงปู่ฝั้นกล่าวว่าสอนว่ากรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละมันไม่ใช่ว่าคนอื่น มาทำให้เราหรอกนะแล้วคนเรานั้นเนี่ยมันเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนะการที่ชาตินี้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเรานั้น โชคดีมากนะและในพุทธศาสนานั้นเนี่ยก็สอนให้คนเรานั้นเนี่ยละความชั่วนะทำความดีนะถ้าหากว่าคนเรามีความเศร้าหมองในจิตใจเนี่ยก็พึง ใช้อะไรอ่ะใช้ปัญญานะในการพิจารณา นะ ให้เราเนี่ยยึดหลักในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเฉพาะอนัตตาความไม่มีตัวตนเนี่ยนะ ให้รู้ถึง มีสตินะรู้ถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะคนเรานั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่แหละก็คือดินน้ำลมไฟต่างๆเหล่านี้ นะไอ้มองเห็นว่าอันไหนดีอันไหนชั่วนะอันไหนสุขอันไหนทุกข์นะเลิกผานาทีอย่าไปเน้นมากนะเพราะว่า ท่านบอกว่าคนเราบางทีต้องการวันดีแต่วันดีนั้นก็มีคนตายอยู่ดีอ่ะเพราะนั้นเมื่อพร้อมเมื่อไหร่น่าดีแน่นะ ท่านบอกว่าดวงดีมันอยู่ที่ว่าใจเรานั้นเนี่ยดีหรือเปล่านะใจเรานั้นมีความสุขสบายหรือเปล่านะถ้าบอกใจเราสุขสบายนะดูใจตัวเราเองว่าในขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเราดีไหมนะถ้าเราจิตใจเราสบายๆนั้นก็ถือว่า ดวงดีแล้วนะเพราะนั้น จิตนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่นิ่งนะถ้าหากว่าเราไม่ขัดไม่เกลาเนี่ยนะมันก็ วุ่นวายไปได้นะ สุขความสุขทั้งหลายเนี่ยมันไม่เท่ากับจิตที่เป็นความสงบหรอกนะถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นบุญเนี่ยก็คือความรู้สึกสบายใจนะแต่ถ้าหากว่าเป็นบาปก็คือใจมันไม่สบายนะ ท่านบอกว่ากรรมนั้นเนี่ยมันก็มาจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละนะ ใจสิ่งที่จะพ้นทุกข์ได้คือใจไม่ทุกข์นั่นเองนะแล้วคนเรานั้นเนี่ยก็ต้องมีความเพียรนะการกล่าววาจาถ้อยคำทั้งหลายเนี่ยก็อย่าจะกล่าวด้วยวาจาที่ชั่วหยาบ นะ ทุกคนนะมันก็ต้องมีความตายเป็นเบื้องหน้านะที่เราต้องแบบอยู่ในความไม่ประมาทต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะให้แบบคือคนเราท่านบอกว่าชอบเห็นความผิดคนอื่นนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นความผิดของตัวเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยเพื่อควรที่จะได้แบบ พิจารณาตัวเราเองนะมีความอดทนนะความอดทนนั้นเนี่ยเป็นสิ่งดีงามนะใครทำให้โกรธก็พยายามที่จะระงับความโกรธนะเพราะว่าคนที่โกรธเนี่ยถ้าเราโกรธเราก็เป็นทุกข์เองนะความโลภความโกรธความหลงนะไม่ดีทั้งนั้นเป็นกิเลสนะเป็นบาปแท้อะไรต่างๆเหล่านี้งั้นเราต้อง อยู่ในความไม่ประมาทนะการฝึกตนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะให้เรา ฝึกในเรื่องของการตั้งอยู่ในความสงบนะ พูดแต่ความจริงนะคนที่มีความสงบก็ย่อมอยู่เป็นสุขได้นะเพราะว่าสุขอื่นใดนั้นก็ยิ่งกว่าความสงบนั้นเนี่ยไม่มีนะแล้วศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็ย่อมนำความสุขมาให้ นะซึ่งก็มีพระบาลีว่าวิริเยนะทุกขมเจตินะนะหินะ มันเจยะปาปิกังนะสุทุสสังวัชชะ มันเยสังอัตโนปนะพุทธสัง นะอติโลโกหิปาปโก อัตตาหิกิละพุทธโมนะสันติเมวะ สิกเขยยะเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งก็มีความหมายว่าคนนั้นเนี่ยย่อมล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นะไม่ควรกล่าวเปล่งวาจาที่ชั่วหยาบนะความสุขความผิดของคนอื่นนะเห็นง่ายแต่ความผิดของตัวเองนั้นเนี่ยเห็นยาก นะ ความละโมบเนี่ยเป็นบาปแท้นะการฝึกตนนั้นเนี่ยเป็นของยากนะถ้าหากว่าเรา พึงศึกษาความ สงบได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนี่ก็เป็นคำสอนที่งดงามของ หลวงปู่ฝั้นนะอาจารโลนะซึ่งวันนี้หลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสมากล่าวถึงในเรื่องประวัติของพระอุทายีเถระนะแล้วก็ ฟังเนื้อหาคำสอนของหลวงปู่ฝั้นก็ได้สรุปมาให้พวกเราได้ฟังอย่างที่บอกอะว่าในเรื่องของความไม่มีตัวตน นะ มีสติระลึกรู้นะในลมหายใจเข้าออกแบบนี้เป็นต้นนะเราก็ประกอบไปด้วย ธาตุทั้งสี่นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของว่ากิเลสเนี่ยเราก็พึงจะต้องเผามันนะเรา สังขารทั้งหลายเนี่ยนะมันก็ ไม่เที่ยงนะเกิดแล้วมันก็ย่อมมีการ เสื่อมไปดับไปได้นะ ก็มีถ้อยคำว่ากิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้วภพ ทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้วข้าพเจ้าเป็นผู้สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้ว นะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความสงบระงับ สังขารเหล่านั้นเป็นเหตุนำความสุขมาให้คือคนเราถ้าหากว่าเรา พ้นจากสังสารวัฏต่างๆแล้วเนี่ยนะเราก็ หากว่า จุดมุ่งหมายพุทธศาสนาก็คือนิพพานคือการ ไปสู่วิมุตติสุขที่จะไม่ต้องมาเกิดอีกนะถ้าหากว่าเราไม่เกิดอีกเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องมีการแก่การเจ็บ การตายต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น จิตที่สงบเนี่ยก็พึงจะต้องเป็นจิตที่มีความ เย็นอกเย็นใจนะ การกระทำไม่ว่ากรรมดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ ตัวเรา ทั้งนั้นเลย นะเรานั้นเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนะเพราะนั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้เนี่ยนะก็พึงที่จะได้สั่งสม คุณงามความดีนะศาสนา ทุกศาสนาเนี่ยก็สอนให้คน ละชั่วทำดีนะยามใดที่จิตมีความ เศร้าหมองก็พึงใช้พิจารณาใช้ปัญญาในการ พิจารณาเหล่านี้เป็นต้น นะ ตัวเรานั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่นี่แหละคือดินน้ำลมไฟตายแล้วมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิมแต่เพราะนั้นการอยู่กับปัจจุบันขณะมีสติระลึกรู้กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะมองเห็นถึง ความดีความชั่วนะ เลิกผานาทีเนี่ยก็อย่าไปเน้นมากนะดวงดีก็คือหลวงปู่ฝั้นบอกว่าดวงดีก็คือใจเราดีใจเรามีความ สุขสบายนะให้เราดูใจตัวเราของเราในขณะนี้ว่า เรามีความสบายใจไหมนะถ้าเรามีความสบายใจก็ถือว่าเป็นความสุขแล้ว นะเพราะว่าธรรมดาจิตของเรานั้นเนี่ยมันไม่นิ่งนะเราก็ต้อง มีการ ขัดเกลานะการพออยู่พอกินแต่จิตสงบเนี่ยมันก็เป็นความสุขแล้วนะ หลวงปู่ก็บอกว่าบุญนั้นเนี่ยใจก็สบายบาปใจก็ไม่สบาย นะเพราะนั้นถ้าหากว่าเราได้มีความปรารภความเพียรนะประพฤติปฏิบัตินะ มีสติระลึกรู้กล่าวถ้อยคำวาจาที่แบบว่าไม่เสียดสีเสียดแตงผู้อื่นไม่พูดคำหยาบไม่พูดเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะขอให้เรานั้นเนี่ยได้พึงมีเมตตาต่อกันนะเพราะว่าทั้งคนรวยคนจนเนี่ยก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งสิ้นนะอย่าไปเพ่งโทษคนอื่นนะที่ท่านบอกว่าความผิดคนอื่นนะเห็นง่ายแต่ความผิดของตัวเราเนี่ยเห็นยากนะเพราะนั้น เราเนี่ยพึงจะต้องมีความอดทนนะไม่เป็นคน มีความโลภความโกรธความหลงนะอยู่ในความไม่ประมาทนะฝึกตนอยู่ เสมอต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะมีความศรัทธานะในคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะ เพราะความศรัทธานั้นเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญนะอย่างที่ วันนี้ก็ได้ผ่านไปทาง ปราสาทเขาพนมรุ้งนะเห็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่นะสร้างประมาณปี พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 ก็ประมาณพ.ศ. 1550 นะก็เป็นความศรัทธาของคนใน ศาสนา ฮินดูต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่าเขาก็สร้างได้สวยงามนะนั่งรถผ่านไปเห็น คนพิการนะกำลังแบบ ขาไม่มีเนี่ยนะแล้วก็ใช้รถแบบรถโยกอะรถโยกตามอยู่ตามถนนน่ะนะ คนเราเพราะนั้นแบบเรา มีขามีอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าถือว่าเราโชคดีแล้วนะเขาแบบ ขาก็ไม่มีนะเดินไปไหนก็ต้องใช้ โยกเอาโยกเอาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะได้เห็นภาพของ เมื่อเช้าได้เห็นภาพของฝูงวัว อีกเหมือนกันนะเจอที่น้ำตกทีลอซูก็เห็นเมื่อเช้าก็เห็นที่แบบเดินผ่านเดินฝูงวัวจะเดิน ข้ามถนนเนี่ย ลูกตัวเล็กๆเนี่ยแม่ เนี่ยพวกแม่หรือวัวตัวใหญ่ก็จะประกบไว้นะให้ลูกเดินข้ามแบบปลอดภัยเพราะแบบทำให้เห็นเลยว่า ชีวิตของคนนั้นเนี่ยทั้งสัตว์ทั้งคนเนี่ยก็มีความรักมีความเมตตาโดยเฉพาะสัญชาตญาณของความเป็นแม่เป็นพ่อนั้นเนี่ยนะก็จะมีความรักลูกมากไม่หวังสิ่งตอบแทนมีความ อะไรมีพรหมวิหารธรรมในใจที่ถึงบอกว่าพ่อแม่นั้นเนี่ยเป็นพรหมของลูกนะคือมีทั้งเมตตามีทั้งกรุณา นะฮะ มีทั้งอุเบกขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจะมีครบถ้วนอุปการเพราะนั้น เราได้เกิดเป็น ลูกแล้วมีพ่อแม่เนี่ยก็พึงที่จะได้แบบว่า เลี้ยงดูท่านตอบแทนเพราะว่าในมงคลสูตรเองเนี่ยก็ยังมีกล่าวถึงในเรื่องของการบำรุงเลี้ยงบิดามารดาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตนะการบำรุงเลี้ยงบิดามารดานะความเป็นผู้อ่อนน้อมความเป็นผู้ว่าง่ายนะความเป็นผู้เข้าใจในโลกธรรม8นะก็คือเข้าใจว่าชีวิตมันมีได้ทั้งสุขทุกข์นะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะว่าตัวเราเมื่อตายไปแล้วเหมือนอย่างในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็บอกว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดแล้วก็ย่อมดับไปเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาเพราะนั้น ทุกคนเนี่ยล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งสิ้นแต่เพราะนั้นในพระบาลีวันนี้ที่ได้มีการกล่าวถึง การฝึกตนเป็นของยากนะพึงศึกษาความสงบ นะ ความละโงบละโมบเป็นบาปแท้นะคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะ ไม่ควรเปล่งวาจาที่ชั่วหยาบ นะทุกข์ของคนอื่นความผิดของคนอื่นนั้นเห็นง่ายแต่ความผิดของตนเห็นยาก นะก็มีพระบาลีว่า อัตตาหิกิละนะทุตโมนะสันติเมวะสิกเขยะ อติโลโกหิปาปโก นะวิริเยนะทุกขมัจเจตินะหิมันเจยะปาปิกังสุทัสสังวัชชมันเยสังอัตโนปนะทุตถสังเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น เราท่านทั้งหลายการที่ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่วัด หลวงพ่อใหญ่นะวัดหงส์นะที่ตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัด บุรีรัมย์นี้ก็ถือว่า เป็นธรรมะจัดสรรที่ทำให้หลวงพี่ได้มาที่นี่นะได้มาให้ได้เห็นเดี๋ยวหลวงพี่จะได้พาชมสักนิดหน่อยนะก่อนที่จะได้จบรายการนี้ก็จะเป็นพระวิหารที่งดงามมากนะมีแล้วก็มีพระเจดีย์ที่สวยงามนะก็อยากให้พวกเราได้เห็นนะถึงความศรัทธาของมนุษย์นะแล้วอันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะพระอุโบสถสีขาวนะงามสง่ามากก็เดี๋ยวจะได้พาให้เข้าไปดูพระประธานด้านในซึ่งเมื่อกี้หลวงพี่ก็ได้เข้ามาดูนะก็มีความ สวยงามมากทีเดียวนะเป็นความวิจิตรพิสดารนะเป็นความศรัทธา นะที่อยากให้พวกเราได้เห็นดูเพื่อความเป็น สิริมงคลนะใน พระวิหารแห่งนี้นะซึ่ง ก็ถือว่ามีความงดงามอยู่อย่างมากทีเดียวนะ ขอเมตตาบารมีของหลวงพ่อเงินสมหวังนะท่านชื่อว่าหลวงพ่อเงินสมหวังได้โปรดประทานความสุขนะความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังแก่พวกเรา ทุกท่านทุกคนนะเพราะว่าโอกาสที่จะมานะ จังหวัดบุรีรัมย์อย่างนี้ก็ไม่ให้มาง่ายๆนะก็ถือว่าธรรมะจัดสรรให้หลวงพี่ได้มาให้พวกเราได้มาไหว้มากราบนะหลวงพ่อเงินนะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพนะของ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่อีกองค์หนึ่งแต่ว่าหลวงพ่อใหญ่นั้นเนี่ยหลวงพี่คงไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่าผู้คนเยอะนะก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมา ที่ วัด หลวงพ่อใหญ่แห่งนี้นะมากล่าวถึงในเรื่องของพระอุทายีนะพระอุทายีเถระ เจ้า ที่งามงด งามหมดจดในการเผยแผ่ พระศาสนา ได้แสดงธรรมโดยลำดับไม่ตัดคลา นะครับให้ผู้คนเข้าใจง่ายอย่างเร็วพลัน นะครับมีจิตที่ปรารถนาให้เป็นประโยชน์ เกิดสมโพธิแก่เพื่อนมนุษย์นั่น ไม่หวังลาภสักการะเช่นนั้นพลันและ แสดงธรรมไม่กระทบผู้อื่นให้เสียใจ พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญพระอุทายีว่าเป็นพระที่มี การเทศนาที่ดีได้เพราะฉะนั้น ความเมตตาเป็นสิ่งประจำใจที่มีอยู่ในพระอุทายีเถระนาส่วนคำสอนหลวงปู่มั่นในวันนี้ท่านเน้นที่ความไม่มีตัวตนเป็นหนักหนามีสติอยู่กับปัจจุบันเช่นนั้นนาเวรทั้งหลายเราก่อเองทั้งนั้นเลยมิใช่ว่าจะมีใครก่อให้ตัวเราไซเป็นผู้ทำสหายเอ๋ยกายของเราประกอบด้วยธาตุสี่เช่นนั้นเลยคือดินน้ำลมไฟอยู่นั่นเอง ดวงดีนั้นคือใจที่เบิกบานสุขสำราญแช่มชื่นเป็นหนักหนา บุญคือใจที่สบาย ในอุราส่วนบาปนั้นคือใจ ที่ตอมตม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นสิ่งที่พึงกระทำกุศลให้อย่ากระทำในสิ่งที่เป็นอกุศล อยู่ตลอดไป เพราะ จะเป็นสิ่งไม่ดีได้อย่างแน่นอนดูใจตัวเองนะบัดนี้ว่าเดี๋ยวนี้มีความสุขหรือไฉนศาสนาพุทธเน้นในเรื่องของการ ละชั่วทำความดีรักษาใจ สิ่งเช่นนั้นมีได้อย่างแน่นอนไม่พึงที่จะเพ่งโทษคนอื่นเขา ดูพิจารณาตัวเราอย่างแม่นมั่นอยู่ในความไม่ประมาทเช่นนั้นพันสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นย่อมงดงามในวันนี้พระอุทายีเถระเจ้า ที่หลวงพี่ได้นำมากล่าวขาน ที่ท่านเน้นในเรื่องของการแสดงธรรมมานมนานแสดงธรรมโดยลำดับไม่ขาดตอน ที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายและให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่เห็นแก่ลาภสักการะ ทุกท่วงทีไม่กระทบ ด้วยวจีผู้อื่นเลย พึงใช้ปัญญาพิจารณาให้พอเหมาะนะเพื่อให้ใจพ้นทุกข์อย่างแม่นมั่น หากพ้นทุกข์ได้ก็ย่อมดีงามพลันสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นย่อมงดงามเพราะ ความจริงของตัวเรานี้วันนี้หลวงพี่ได้เห็นเป็นหนักหนาถึงคนพิการที่ไม่มีขา เลยสักข้างนาต้องนั่งรถโยก รถเข็นหนาดูแล้วอนาจใจส่วนตัวเรามี อาการครบ32มีแขนขาครบสมปองอย่างมั่นหมายคิดจะไปที่ไหนก็ไปได้ ถือว่าเป็นมีบุญไซอย่างแน่นอน แม้ว่าเขาจะพิการ ใน ร่างกายแต่จิตใจคงไม่พิการด้วยเพราะหน้าตาเขาก็มีความสดชื่น อยู่ในทีสิ่งเช่นนี้ เราพึงพินิจพลันว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ไซย่อมแม่นมั่นกฎไตรลักษณ์ย่อมเป็นจริงเช่นนี้พลัน เราพึงกระทำและเข้าใจในความจริงอันประเสริฐที่เป็นเลิศคืออริยสัจสี่ได้ทุกสมุทัยนิโรธและมรรคไงนี่คือ ความจริงอันประเสริฐไซที่องค์พระศาสดาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ให้เบ่งบานในดวงจิตเป็นหนักหนาในวันนี้ได้มาที่วัด พระใหญ่ วัดหงษ์ แห่งนครา อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นา ได้มาเยี่ยมชมนะขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมตตาบารมีขององค์หลวงพ่อเงินนะสมหวังนะขอได้โปรดประทานพรความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังแก่พวกเราทุกท่าน นะ ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรา และของทุกๆท่านที่ได้ทำบุญสร้างวัดหงส์ แห่งนี้นะ หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร